ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพ้อกับเอซังแล้วครับ ในการกักตัวครับ วันนี้กักตัววันที่2ครับ มาดูอาหารกันครับ นี่ครับอาหารครับ วันนี้มี แกงเลียงครับผม แล้วก็ น่องไก่ทอด2น่องกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ แล้วก็ของหวานครับ ลอดช่องครับผม ครับผม ในการกักตัวครับผม ก็คืออยู่ในห้องครับไม่ได้ไปใส่กับเขาวเดี๋ยวพนักงานเขาก็จะมาเอาว่างไว้หน้าห้องเฮาครับผม นั่นกับเขาวเนี่ยเขาเจ้าจะมี list ด้วยครับ พนักงานจะมี list ให้เฮาว่ามื้อนี้กินอีหยังมื้อนี้กินอีหยังครับผม คือพนักงานเขาสิเตรียมไว้ให้เฮาแล้วครับผม รอแต่เฮา ไปเปิดประตูเอาครับผม เขาจะมาว่างไว้หน้าประตูเฮาครับเขาต้องเปิดประตูไปเอาคันถ้าว่าเปิดประตูไปเอาเฮาก็บ่ได้กินครับผม เดี๋ยวเฮามาซิมกันครับ กับข้าวแซ่บครับอยู่โรงแรมนี่ครับ โรงแรม พาลาโซ่รัชดาครับ แกงเลียง แซ่บครับ มาแล้วครับ มากินข้าวเที่ยงครับ แซ่บครับพี่น้องครับ คนได้กินข้าวเที่ยงมาเด้อครับ มากินข้าวเที่ยงเอซังครับ คิดซะว่าเฮามาพักผ่อนครับ14มื้อครับ อยู่ฟรีกินฟรีครับ ห้องพักฟรี ครับผมก็คือนอนแล้วก็กิน กินแล้วก็นอน คิดเบิ่งครับว่า คันบ่อ้วนสิไปไสครับ น่องไก่ครับร้อนอยู่ครับ ครับ ครับใครที่คิดจะกลับมาจากต่างประเทศครับ คือ รัฐบาลอ่ะเขาเจ้าดูแลเขาดีครับ ทั้งรัฐบาลทั้งหน่วยงานทั้งโรงแรม คือดูแลดีโอเคครับ ยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณทุกหน่วยงานด้วยนะครับ ที่ดูแล คนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศอย่างดีครับผม ครับแต่ครับมีของหวานให้พร้อมครับ กินข้าวแล้วกินของหวานตบท้ายพร้อมครับ ว่ามีอย่างที่สำบายเกินไปนี่อีกแล้วครับผม กินแล้วก็นอนครับนี่ครับชีวิต ในการกักตัว14มื้อครับผม ใกล้กับร้อนอยู่ครับ อาหารมันร้อนเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าอาหารเย็นนะครับ อาหารร้อนเลยครับ นี่ครับชีวิตในการกักตัวเรากินกินแล้วก็นอนครับ เราสามารถสั่งอาหารได้นะครับ สั่งอาหารได้ จะมี เป็นส่วนของโรงแรมถ้าเราต้องสั่งอาหารสั่งขนม หรือสั่งของใช้ได้ครับผม ครับ อันนี้เอสั่งถุงซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มครับเขาก็จะให้มาอย่างนี้ครับผมมันก็จะติดป้ายห้องไว้อย่างนี้ครับผม นี่ครับนี่เอสั่งครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเอซังขอเวลากินข้าวกันนะครับสวัสดีครับ